หลายๆคนเวลารู้ว่าตัวเองไม่สบาย สิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวก็คือการมีอารมณ์ลบหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเองอย่างอัตโนมัติ อารมณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายอารมณ์ด้วยกัน ที่พบบ่อยๆก็อย่างเช่น อารมณ์เศร้า อารมณ์กลัว อารมณ์เกลียด อารมณ์โกรธ อารมณ์ผิดหวังเป็นต้น ความสำคัญก็คืออารมณ์เหล่านี้จะส่งผลให้เราไม่ค่อยมีกำลังใจ ไม่ค่อยมีพลัง ในการที่จะกลับมาดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นเหมือนเดิม บางคนจะรู้สึกว่าเราก็รู้แหละนะ ว่าเราจะต้องมาดูแลตัวเองอะไรบ้าง แพทย์แนะนำให้ทำอะไรบ้าง แต่เมื่อมีข้อจำกัดหรืออุปสรรคก็คืออารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้น สิ่งที่พบก็คือหลายๆคนไม่มีกำลังใจที่จะมาทำตามที่ได้รับคำแนะนำด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นการตระหนักรู้อารมณ์ของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ การเรียนรู้ที่มาว่าทำไมเราถึงมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้น การรู้แนวทางเบื้องต้นในการที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ลบให้เป็นอารมณ์ที่บวกมากขึ้น ย่อมส่งผลดีต่อสุขภาพเรา เพราะฉะนั้นอย่ารอให้อารมณ์เหล่านี้มาทำให้เราหมดแรงในการที่จะดูแลตัวเองหรือดูแลคนที่เรารัก ถ้าอารมณ์เหล่านี้มีผลกระทบกับเราจนกระทั่งมีผลทำให้สุขภาพหรือการทำงานของเรามีประสิทธิภาพที่ลดลง หมอแนะนำให้รีบปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะว่าถ้าใจเราได้รับการรับฟังที่ดี และเมื่อเราได้รับคำแนะนำที่เหมาะสม มันจะค่อยๆช่วยให้เราฟื้นตัว และค่อยๆช่วยให้เราพาตัวเองกลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ คอยติดตามนะคะ หลังจากนี้หมอจะค่อยๆแนะนำวิธีการปล่อยใจจากหนักให้เป็นเบา หวังว่าการแชร์ข้อมูลส่วนนี้จะช่วยให้หลายๆคนสามารถที่จะเริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยตัวเอง แต่ถ้าหนักเกินไปหรือเริ่มมีผลกระทบต่อตัวเองแล้วก็สุขภาพของเรา หมอแนะนำเหมือนเดิมค่ะ ให้รีบเข้ามาปรึกษาแพทย์ ที่ใกล้ตัวของท่านที่สุด เพื่อให้หายดีเร็วที่สุดค่ะ